ษาไว้ให้เรียบร้อย
อ่ะมาเบิ่งข่าวนี้กันแล้วกันครับแตกตื่นกันทั่วจังหวัดบึงกาฬและกับพี่น้องทั่วทั่วประเทศว่าในสถานการณ์โควิดอย่างนี้บอกอะไรบ้าง
อ๋อ
อ่าโดยเฉพาะร้านทองสะดวกร้านทองร้านสะดวกซื้อฟังไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เกิดเหตุการณ์นะครับคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทอง
อื
ที่ห้างเทสโก้โลตัสกวาดทองไปเกือบยี่สิบบาทน้ำหนักยี่สิบบาทนะครับเมื่อเวลา
ม แม่น อื
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบึงกาฬนี่นะครับคนร้ายคนนี้นะฮะ
ม ครับ ครับผม ครับ
ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งว่ามีเหตุชิงทองในห้างเทสโก้โลตัสตั้งอยู่ที่ถนนสายสองหนึ่งสองบึงกาฬนครพนมใกล้สี่แยก้ไฟแดงบึงกาฬ
อืม โอ โอ้เพิ่นยืน action อยู่หม้องนี้เอง
ซึ่งติดกับโรงแรมเดอะวันหลังจากเกิดเหตุครับท่านพลตำรวจตรีพระราชวิเศษสิงห์ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬได้เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของเพลินนะครับนี่คือคนร้ายนะครับท่านผู้ชมครับที่เบื้องในจอในขณะนี้นะฮะ
อืม ครับ ครับแนมใส่แนมขวาอยู่นี่
ทำทีเข้าไปนะครับนี่ครับ
แนมใส่แนมขวา
นี่ครับไปเบิ้งโลท่านะครับซึ่งเพิ่นบ่ฮู้จะได้ว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดแล้วก็มี พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับไปยืนโก้อยู่หันละเพิ่น
อ่า
นะครับทำทีเข้าไปในช่วงที่
ได้โอกาสแล้วครับ
ในช่วงที่น้องๆเขาจะเก็บร้านนะครับช่วงนี้คือน้องๆเขาเก็บทองเลย
พุ่งไปแล้วครับ
จะเก็บทองเข้าไปนะครับเดินเข้าไปแล้วนะครับ
อืม พุ่งไปแล้วครับ
ท่ามกลางที่พี่น้องประชาชนที่ไปนะครับ
ครับถอดออกมาแล้วครับถอดออกมาดีครับซี่ใช่
กำลังเดินห้างนะครับเอาปืน ชิงนะครับนี่จี้และก็น้องๆที่เฝ้าร้านอยู่ก็หลบหนีออกมาครับ
อ่า กระโดดควมขึ้นไปนะครับคนย่างกายไปเอ๊ะยังกันน่ะนะเพิ่นว่า
อ่า พอเห็นว่าเป็นคนร้ายก็
เออ
อ่า
เห็นว่าเอ้า
อืม
ปล้นกันอีหลีบ่นี่เพิ่นว่านี่เพิ่นก็ง่วงก็ไปเบิ่งอีกรอบนึงนะครับปล้นกันอีหลีตัวนี้เพิ่นว่าฟ้าวถอยนะครับอันนี้เพิ่นย่างมาเพิ่นบ่รู้เด้อ่าพอลูกย่างมาบ่รู้เรื่องนะครับเพิ่นก็ย่างมาซื้อของปกติเพิ่นนะครับ
อืม อ่า ครับ อืม อืมก็ ครับผมมีเสียงเอะอะโวยวายอย่างเด้
ย่างกายไปกายมาครับอืมทั้งนั้นบอกว่าอย่าปากอย่าติ่งเคียงเดี๋ยวสิค่อยเก็บเงียบๆดอกว่าซั่นนะครับ
อืม ครับ อืมก็เหมือนปกติทั่วไปเนาะ
ครับผู้นี้เพิ่นก็ย่างมาเพิ่นแนมไปเห็นแล้วครับนี่ครับมันผิดสังเกตครับนี่เพิ่นก็เลยควักกันโอ้ยโอ้ยเฮาไปทางพุ่นเฮาไปทางพุ่นบ่บ่ปลอดภัยว่าซั่นว่าทางพุ่นนะครับ
อืม โอ้คันแม่นคอยอยู่หันเซ็ตคอยได้หัน
อ่า สาทางพุ่นก็ย่างมาเห็นพอดีนะครับเอาเพิ่นก็เลยพากันโอ้ฟ้าวๆเฮาฟ้าวอยู่นี่นี่นี่บ่แม่นแล้วบ่แม่นส่งแล้วว่าซั่นนะครับเราพากันไปนะครับตกใจโยดโยดอย่าเข้ามาเด้อยิงได้เนี่ยว่าซั่นว่านะครับอ่าทางนั้นก็หลบหมอบจักหน่อยนะครับอย่างเขายิงใส่
เออกอดข้อตีเข้าแล้วคอย อืม อืม ครับหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปนะครับทาง
ครับ
ห้างนะครับนำกล้องวงจรปิดออกมานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางด้านนายอำเภอนะครับไม่ว่าที่เป็นรองผอกรมนทุกอย่างทุกฝ่ายนะครับเข้าประชุมวางแผนเร่งด่วนเลย และเข้าตรวจสอบนะครับซึ่งพบพนักงานสาวหาคนนี้ครับนี่เขาไล่ออกมาดิ
อื ม โอ
ออกมาจากห้าง้แล้วขับขี่รถจักรยานยนต์ออกมานะครับ
ครับ
พนักงานสาวทั้งหาคนตกใจสั่นกลัวนะครับโดยนางสาวสุภาวดีหรือมิ้วสีสีทางยาง
อืม
อายุ ยี่สิบหก ปีหนึ่งในหาพนักงานเล่าให้ฟังว่าขณะที่
เออ
เวลาดังกล่าวนี่คือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่มีคนร้ายรูปร่างผอมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสูงเติบเนาะอืมสวม
โอ้ ทุ่มกว่าแล้วอืม
ใส่เสื้อยืดแขนยาวข้อกลมสีเทากางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบสีขาวใส่หมวกแก๊ปสีเหลืองสะพายกระเป๋าสีดำน้ำตาลเข้ม
ครับ อืม ครับ
กระเป๋าสีดำนะครับแล้วก็น้ำตาลเข้มนะฮะมีแมสสีดำปิดจมูกนะครับปิดหน้าปิดตาแล้วว่าเออมายืนขับค่าย้ขับข้าสิมาเอียงจากอย่างนึงแหละแล้วก็
อืมครับ อามีแมสอืม โอ ครับ
ข้ามเข้ามาตัวซึ่งดู
โดด โอ๊ย เราสิ
ข้ามเข้ามาครับแล้วก็เอาเพิ่นบอกว่าก่อนสิลงมือชิงทองคนไรนะครับเดินเข้ามาผ่านไปผ่านมาทำท่าคุยโทรศัพท์จากนั้นก็คือจังหวะครับโดดข้ามเข้ามาครับ
อืม มาย่างขวางไปเลย
อ่า
โดดข้ามไป
เดินเข้ามาในห่างท่อแล้วก็ใส่มือขวาชักปืนออกมาจากกระเป๋าซ้ายไปซ้ายมาขู่ให้ทุกคนหมอบลงหมอบลงก่อนจะใช้มือซ้ายครับทุบกระจกนะครับแล้วก็ก้าวขาเหยียบเข้ามาแล้วก็ดึงรูดเอาทองที่ว่าอยู่ข้างด้านข้างนี้นะครับรูดไปทั้งหมดนะครับไปที่แผงเส้นละหนึ่งบาท
ครับ เออ อืม โอ้ พู้นน่ะเว้ย
ประมาณสี่สิบเซนครับส่วนข้อทองคำหนักเส้นละสองบาทประมาณสองกำหนึ่งรวมทั้งสิ้นประมาณประมาณนะครับ
ครับ
น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบบาท
เออ เจ็ดสิบบาทเด้อ
อ่ากระโดดหลบหนีออกไปจากร้านประมาณยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ที่อยู่หน้าเทสโก้นะครับซึ่งบ่มีแผ่นป้ายนี่นะฮะ
เออ ครับ นี่นะครับ ได้โอกาสแล้วครับ
ได้แล้วครับได้แล้วก็นี่เพิ่นสิเข้าไปชิงตัวนี้นะครับ
ได้โอกาสแล้วครับ ย่างเข้าไปแบบใจเย็น
อืม อ่าแล้วก็ขับขี่ไปหลบหนีไปทางถนนสายสองสองสองก็คืออ่าเส้นทางบึงกาฬพังโคน
ครับ
อืมออกไปทางสกลนครท่านนั้นนะฮะ
อืมออกไปทางพุ่นติ
อ่าคนร้ายเพิ่นฟ้าวหลายเพิ่นถิ่มหมวกแก๊ปไปตัวเป็นพี่ย่านตัว
บ่
ไง
ถิ่มไว้นำอยู่บ่
ตกไว้หันแล้วครับ
ถิ่มไว้อยู่บ่ ถิ่มไว้อยู่บ่
<laughs> ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็เก็บพร้อม ดี เอ็น เอ ทันทีแล้วครับ
เออ นะครับ นี่นี่เพิ่นเห็นแล้วครับนี่
อ่า อ่าหลังจากเกิดเหตุครับพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพลงพงเพ็งธรรมนะครับเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าผู้กำกับนักวิทยาศาสตร์สบซีพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยพันตำรวจโทสมชายสัพพโสครับท่านสารวัตรเพิ่นนะครับท่านรองผู้กำกับเพิ่นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นำไปเก็บหลักฐานจากการประสานงานของพันตำรวจโทชายนชาวดอนครับรองผู้กำกับสอบสวนตั้งชุดสืบสวนของบึงกาฬภูธรจังหวัดครับเร่งไล่ล่าหาตัวคนร้ายรายนี้ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าคนร้ายรายนี้นะครับไปขับรถจักรยานยนต์ไปทางอำเภอศรีวิไลเชียงดู
อา อ๋อ ไปทางพุ่น
ครับแล้วก็ไปผ่านกล้องวงจรปิดอยู่ที่อำเภอศรีวิไล
อื ม บ่
ครับไปยืนแก้แดงอยู่หันเด้
อ้อเอาไปยืนหยังอยู่หั่น
เอ้าไฟแดงเด้
โอ้ บ่
ครับแล้วก็
ติดไฟแดงซะก่อน
ติดไฟแดง
อืม
ต่อมาครับเจ้าที่ตำรวจไล่ล่าไปถึงอำเภอพรเจริญ
ๆ ครับ ไปจอดอยู่ไสอีกบัดนี้
ครับ ไปเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งครับสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งคน
โอเค
ครับอีกคนหนึ่งหลบหนีไป
อื
ซึ่งการกระทำของคนร้ายชุดนี้มีกันอยู่สองคนครับอ่าล่าสุดทราบว่าเป็นคนท้องที่อำเภอพรเจริญ
ม โอ้ คนอำเภอพรเจริญตัวนี้
บ้านไผ่บุนี่
เออ
นะครับ อ่าเหลืออีกหนึ่งคนครับตอนนี้กำลังไล่ล่าอยู่นะครับ
ครับอื
อ่าเพื่อให้ได้ตัววันนี้นะครับพร้อมที่จะมาแถลงข่าวไปไม่รอด
มเจอแล้ว เจอตัวแล้วครับ อื
นะครับเออ
มๆๆๆ เพิ่นไปฮอดสี่แยกไฟแดงบ่นี่
อันใส่
นี่แหละ
โอ้ย
สี่แยกไฟแดงพรเจริญบ่
อันฮอดบ้านแล้ว
ฮะ
ไปฮอดบ้าน
กายสี่แยกไฟแดงไปเลย
ครับที่นี่กับทางตำรวจเอ่อ้ชุดสืบสวนจังหวัดภูธรเอ่อภูธรจังหวัดบึงกาฬ
โอ ครับ อืม
ตามประกบพร้อมกับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรพรเจริญ
ครับ
อ่าท่านผู้กำกับโจ๊กไล่ล่ากับลูกน้องทันทีทันควัน
เรียบร้อย
อ่านะครับปรบมือให้กับตำรวจไปก่อน
อืมแน่นอน ครับ
นะครับ
จับได้แล้วเนาะ
จับหนึ่งแล้ว
โอเคโอเคครับ
อืม ไม่
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้